ฉลามหัวค้อนคิซาเมะอยู่ไหมเนี่ย
ว่าไง
อย่างนี้ยอมเลยว่ะเอาคนอื่นดีกว่า
ว่าไงว่าไงคำหนึ่งอ่ะพี่พอแล้วเนี่ย
ไอพี่มานี่มานี่ร้องได้นะแต่ว่าเสียงมันจะเบาอะแต่เพี้ยนนะทนฟังเอาต้องตามซ้ำๆว่าเธอนั้นทิ้งไปมีโอ้ยหนูไม่ได้หนูขำตัวเองหนูมันไม่มีดนตรีอะพี่เอาใหม่นะ ต้องตามซ้ำๆว่าเธอนั้นทิ้งไปมีไหมต้องเจ็บซ้ำๆในคำคำนี้รำไปคนใจร้ายคนโกหกคนโลเลไม่เคยจำสัญญาบอกว่ารักแค่เพียงลมปราณ ฝากแพ้ใจให้มีน้ำตาคนทั้งคนเราให้เป็นฟ้าตัวหนึ่งที่รักเธอ หลอกให้รักให้หลงงมงายเจ็บเกือบตายนอนสมละเมอ หมดไปแล้ว น้ำตา มันอยากจะลืมเธอสักที